ทุกคนนะครับ มาเที่ยว มาดูวัดนะครับ นี่คือวัดหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อเพชร สร้างเสร็จในวันเดียว ถามว่าหลวงพ่อมาจากวัดอะไร มาจากวัด วัดเขากระเจียวนะครับ เรามาต้องคาถากันพร้อมๆกันนะครับ หลวงพ่อเพชร ตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กาเยนะวาจายะ เจตสานามะ ปฏิปัง อิทธิปาฏิหาริยกาลัง พุทโธรูปัง อหังวันทามิ สัพพโส สทาโสตถีภวันตุเม สาธุ สาธุ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อเพชรสร้างเสร็จในวันเดียว จงดูแลปกปักรักษาลูกและครอบครัวของลูก ให้ชีวิตและครอบครัวของลูกจงหมดหนี้หมดสิน หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัยสรรพเคราะห์เสนียดจังไรทั้งหลายได้ออกจากครอบครัวของลูกไปด้วยเถิดใครที่เห็นโพสต์นี้ ใครที่เห็น รูปนี้ รูปของหลวงพ่อเพชรวัดเขากระเจียว ขอให้ประสบความสำเร็จสมหวังในทุกๆเรื่อง เห็นแล้วอย่าลืมสาธุกันนะครับ สาธุ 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 ขอให้สมหวังในทุกเรื่องครับ